<coughs> ไม่อยากกับดักนกแล้วนะ ใส่แหวนก วันนี้มันขึ้นยากนิดนึง โอ้โห เรียบร้อยตัวหนึ่ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ คอเต็มเต็ม อ้าวยังบ่ตาย <laughs> มันยังบ่ตายมันยังบ่ตาย <laughs> อืม อีกตัวหนึ่งเว้ย งามไส้งามไส้ยังเป็นอยู่ แป๊บนึง ไว้งับแป๊บนึง เรียบร้อย <laughs> เอามาเลี้ยง เอาไปเลี้ยงบ่ไปเลี้ยงบ่ อ่าออกไปหนึ่งละ เรียบร้อย <laughs> นี่ สองตัว หัวขาดเลย ในหัวขาดเลย ในหัวมัน <laughs> สองตัวสองตัวมันมัน ไปไปไปอ่าตอนนี้มีแต่ปอนตัวนกเขีย นกตัวไก่พูดเขียไปเขียไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืมนี่ก็เป็นหยัง เหลือแต่สองตัว โอเคไปละไปทางให้ก่อนบ๊ายบาย มา มามาละ โอ้ย จะหยุดละ เดี๋ยวเราต้องทางให้ละ เดินทางให้ทางหน้าละ ตกในกระทำ วัดกระซองตัวมา นักกินของเปลือก
ประพันธ์กี่ตอนกูตู้เต้ วัดมัวเต้ รถช่วยไปขั้วทุดมากเต้
เอ้ย เตรียมกันแล้ว โอ้ยเตรียม
บกอ่อง
เอ้ยขัดตรชะมวย Banyak kan ha. เตรียมเร่ เอ้ย